สวัสดีจ้าทุกคน พามาชมดอกไม้ป่าค่ะ ใครทราบไหมคะว่านี่คือดอกอะไร นี่ค่ะ ดอกก็จะออกเป็นสีส้มนะคะ กลิ่นก็ไม่ค่อยหอมสักเท่าไหร่นะคะ กลิ่น ยังไงอะ กลิ่น กลิ่นไม่ค่อยหอมค่ะ แต่สวยค่ะดอกไม้ สวยมากๆเลยนะคะ นี่คือเมล็ดของมันนะคะ เมล็ด เมล็ดดอก จะออกสีม่วงๆเข้มๆนะคะ เมล็ดมัน เดี๋ยวแก้มาร้องเพลงดอกไม้ป่าให้ฟังนะคะ แบบไม่มีดนตรีนะคะ ร้องสดๆกันไปเลย ดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกไม้ป่า ดูไร้คุณค่า ราคาไม่มี ลองเข้ามาแซมหมู่ดอกไม้ เมืองกรุงหลากสี ใครก็ไม่ใยดี ไม่มีสิทธิ์ขึ้นแจกัน ไม่หอมยวนยาว ไม่สวยเลิศเลอ ใครหรือเจอ พลัำเพอไฟฝัน แม้จะมองก็แค่ชายตา ไม่มาผูกพัน สาวบ้านป่าอย่างฉัน ใครกันหรือจะหมายปอง ใช่สิ สาวกรุงเขาแต่งเขาสาม อันนั้นก็เติม อันนี้ก็เสริมให้หน้ามอง พ่อเครื่องสำอาง ฉันมีแค่ดินสอพอง สาวบ้านนาหน้ามอง มองไม่มีสีสัน ดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกไม้ ป่า ปล่อยให้เขาว่า ว่าจาเย้ยยัน ฉัน ไม่เคืองไม่โกรธ ไม่แค้นให้ใครทั้งนั้น พอใจที่ฉันเป็นฉัน ฉันมันแค่ ดอกไม้ป่า ใช่สิ สาวกรุงเขาแต่งเขาเสริม อันนั้นก็เติม อันนี้ก็เสริมให้น่ามอง พ่อเครื่องสำอาง ฉันมีแค่ดินสอพอง สาวบ้านนาหน้ามอง มองไม่มีสีสัน ดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกไม้ป่า ปล่อยให้เขาว่า ว่าจาเย้ยยัน ฉันไม่เคืองไม่โกรธ ไม่แค้นให้ใครทั้งนั้น พอใจที่ฉันเป็นฉัน ฉันมันแค่ ดอกไม้ ป่า จบแล้วค่ะ จากนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ copver ด้วยน้องแก้วเองค่ะ เพลงนี้ก็มอบให้คนคนหนึ่งนะคะ เขาอยากให้แก้วร้องเพลงนี้นะคะ แก้วมาร้องให้ฟังแล้วนะคะ มารับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ